พี่น้องครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้มาเลาะตกปลาครับ ลงเรือตกปลานำห้วยครับ อึดอึดพี่น้อง น้ำก็ลดลงแล้วเด้ แต่ว่าปลาบ่มีครับ เลยสิถ่ายธรรมชาตินี่แหละสู่พี่น้องเบิ่ง นกเพิ่นลงมากินน้ำหรือกินอิหยังแล้วครับ ซะมาหลายแท้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งนกครับมื้อนี้ นั่งถ่ายเทิงเรือเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิเป็นภาพแบบโยกหน้าโยกหลังแหน่ครับ นั่งเรือถ่ายครับ เรือเหล็กเด้อพี่น้อง ดังกรกเก๊กเล็กครับ หนวกหูจักหน่อย เบาๆ ครับพี่น้อง ค่อยๆ ไปครับ เพิ่นสิตื่น เทิงๆ พุ้นนกกดครับพี่น้อง นกกดปูดครับ นกกระปูดตาแดง อันนกเขาน้อยครับพี่น้อง นกเขาบักกอกครับ จับอยู่ปลายไผ่พุ้นพี่น้อง นกกระปีดน้อยครับ จักเพิ่นกินหยังครับ อยู่ยอดไผ่นี่ นกแทดเหลืองเป็นฝูงเลยพี่น้อง พุ้นนะ บินแซวๆ เลยครับ มีแต่นกแทดเหลืองครับ ม่วนนี่ก็ถ่วงอยู่ครับ มันถ่วงงูสิงบ่จัก ถ้าผู้เพิ่นมักจอบยิงนกว่า คือสิถืกคิงมันครับ แต่ผมบ่เอาครับ สายผมสายตกปลาครับ หลายขนาดพี่น้อง มีนกแทดเหลืองครับ จักเพิ่นมากินอิหยังกันแซวๆ เลย ซูมได้ส่ำนี้ครับพี่น้อง